สวัสดีครับ FC ช่อง ศักรินทร์ Family ครับ ได้เวลา ออกกำลังกายนะครับ FC ก็ สตาร์ทรถรอลูกนะครับก็ลงมาก็จะไปสนาม กีฬาประเทศไทยนะครับ ดูบรรยากาศด้านหน้าครับ ของกทม อยู่ครับรถจอด นี้เป็นภาพ ข้าง ก็จะมีรอคอยโบกรถเข้าช่องจอดครับแต่ละตึก เป็นคลิปสั้นๆนะครับเวลาลูกประมาณ 2-3 นาทีจะลูกลงมา ก็ให้ดู ที่รถยนต์ก็ถ่ายต่อ เดี๋ยวอาจจะไป หน้าตึกแล้วก็รับลูกนะครับ รอสักพักนะครับ 2 นาทีลูกน่าจะลงมา ก็ 6:24 น.สนามกีฬาเปิด 6 โมงได้ประมาณทุ่มหนึ่ง เข้าไปตรงนี้ก็รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถึงสนามจะเปิดนะครับก็เปิดทุ่มหนึ่ง เด็กๆก็เดินครับเดิน ตามฟุตบาทหน้าตึก มีทางเดินนะครับ ก็เดิน EP นี้ เป็น EP ที่ 2 ท่านก็ไป รับพัสดุ ที่นิติ ที่แรกครับ ที่เป็นทักทายชาววันศุกร์ มีพัสดุ เป็นที่ตีกลับมาว่ามัน10 กว่าฉบับ นี่เป็น EP 2ครับ ก็ร่างกาย ยังกำลังฟื้นตัวนะครับพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ช่วงหลังมา หน้ามืดเวียนหัวแล้วก็ไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ พักผ่อนแล้วก็ งดอ่านหนังสือมา 2-3 วันแล้วเพิ่งมาอ่านเมื่อเช้านะครับ แล้วก็มานั่งเคลียร์เอกสารครับ มาแล้วโอ เคนะครับจบคลิปนี้ครับ